เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Skylander อีกเหมือนเดิมนะครับโดยคลิปเนี้ยนะครับผมรู้สึกคันไม้คันมือมากเลยท่านผู้ชมอุตส่าห์ดองเพชรไว้ สี่พัน นะครับแล้วก็ ตั๋วทองนะครับตั๋วทองประมาณ สามสิบเก้า ใบนะครับกะว่าจะมาสุ่มวันนี้เลยนะครับที่จริงใจตั้งใจว่าจะสุ่มตั้งหลายวันแล้วแหละแต่ห้ามใจไว้นะครับคันไม้คันมือมากคลิปนี้เลยจะมาสุ่มหาตัวละครนะครับเจ้าสพิตไฟนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมผมมันเป็นทีมไฟอยู่แล้วแล้วก็สามารถทำเป็นทีมระเบิดได้ใช่ไหมและทีมไฟของผมตอนเนี้ยขาดเจ้าสพิตไฟตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมก็จะทำทีมระเบิดได้แล้วก็ทำทีมไฟได้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะมาตามหาเจ้าสพิตไฟตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกันเลยท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะสุ่มแบบตั๋วพรีเมียมอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชม นะครับผมจะสุ่มแบบพรีเมียมอย่างเดียวเลยนะโดยใช้กดทีละครั้งนะครับเพื่อสุ่มหาเฉพาะธาตุไฟนะครับแต่ถ้าเกิดว่าธาตุไหนที่ไม่ออกมาไม่มีธาตุไฟผมก็จะไปสุ่มเป็นธาตุมืดแล้วกันนะครับไม่ธาตุมืดก็ธาตุเอ่อธาตุเวทนะครับประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะได้กุญแจทองแล้วด้วยสุ่มอีกแค่ห้าครั้งนะครับก็จะได้กุญแจทองแล้วเนาะโอเคแต่วันนี้ต้องบอกก่อนนะผมจะสุ่มแค่ประมาณ สามพันหกร้อย เพชรนะครับแล้วก็สามสิบเก้าตั๋วนะครับสามสิบเก้า summon พรีเมียมเนี่ยตั๋วพรีเมียมเนาะผมจะสุ่มแค่สามสิบเก้าใบเท่านั้นนะครับไม่รอช้าแล้วนะครับไปกันเลยดีกว่านะครับครั้งแรกไปลุยเดี๋ยวจะช้านะครับ แบบข้ามรัวๆเลยนะท่านผู้ชม เพราะดูแล้วมันน่าจะเยอะท่านผู้ชมธาตุไฟไม่ออกนะครับก็ขอไปเป็นธาตุนี่ละกันธาตุเวทแทนธาตุเวทสีน้ำเงินอ่า ก็ดีนะ ไปไปต่อท่านผู้ชมแบบไม่รอช้าเลยนะไปแบบเร็วๆเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานไงเพราะมันสุ่มเยอะนะครับดูแล้วน่าจะหลายรอบเนาะเพราะว่าสุ่มทีละใบนะครับอันนี้ไม่มีธาตุไฟแล้วก็ธาตุอันนี้ออกมาเลยผมเอาเป็นธาตุนี้แล้วกันเนาะธาตุชีวิตธาตุพืชสีเขียวกดข้ามเลย ไปเราต้องการความรวดเร็วท่านผู้ชมปึ๊บ ดวงถ้าสพีดไฟเขาจะออกเขาก็ต้องออกท่านผู้ชมถ้าผมไม่มีดวงที่จะได้สพีดไฟเข้าทีมมันก็ไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับบาสโซนมาแล้ว อันนี้ไฟอีกแล้วปึ๊บ ไฟเขียวโอ้โหไฟเขียวมาอีกแล้วไม่เอา ไปแบบความรวดเร็วนะครับไป ปึ๊บไฟมาไฟไม่มางั้นก็เอาไปเป็นผีดิบละกันเผื่อเผื่อจะได้มิติแคทไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วโอเค อ่าผีดิบไม่ได้อยู่มาติแคทเนาะมาติแคทไม่ได้อยู่ผีดิบเขาอยู่ธาตุน่าจะเป็นธาตุเวทนะเอออันนี้ผมน่าจะลืมนะครับไป ไปกันต่อแบบรวดเร็วท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาให้ไฟไม่มีนะครับก็กดอันนี้เลยแล้วกัน สีเขียวอีกแล้ว โอเค อ่าธาตุวิญญาณด้วย ธาตุผีดิบเผื่อมาเผื่อจะฟลุกได้นะครับ ไม่เป็นไร ไปต่อนะครับ ตั๋วเหลือสามสิบสองใบ ไปแบบเร็วๆเลยนะ ปึ๊ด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 เลย คลิกคลิกคลิกเลย โอ้ เอาผีดิบมา ผีดิบทองไม่ออกนี่ไม่ลุ้นเลย ได้เจ้างูซ้ำอีกแล้ว โอเค ก็มาเหลือสามสิบเอ็ดใบละ ไปกันต่อ แบบรวดเร็วรวดเร็วเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะแยะเนาะ โอ้โห ธาตุไฟไม่มาเลยท่านผู้ชมดูดิ ธาตุไฟไม่มาเลย ตายแล้ว เอาแบบห้าครั้งสักทีหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บ ข้ามเลย ฟาบเขาให้ ไม่มาเลยท่านผู้ชม โอ้โห ไม่มาเลย ไม่มาเลย ไปทีละครั้งต่อแล้วกัน นับเขาให้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไฟ ไฟไหม โอ้ มีไฟมานะครับ ไปต่อ โอ้ ไฟเขียวอีกแล้ว แย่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  มาแต่สีเขียวท่านผู้ชม ปึ๊บ ขอหน่อยนะ ไฟ ขอธาตุไฟ โอ้ ธาตุไฟไม่มา ตายแล้ว เอาอันนี้แล้วกัน ธาตุเวทก็ได้ โอ้ ธาตุเวทมาเป็นสีน้ำเงินเลย ไม่ลุ้นแล้วล่ะท่านผู้ชม โอ้โห ปิดไฟลูกพ่อจะไม่มาใช่ไหมเนี่ย วันนี้ เราอย่าเพิ่งหมดหวังท่านผู้ชม เรายังเหลืออีกนะครับ ไป ธาตุไฟ ไฟไม่มาเลย มานี่ เอาผีดิบก็ได้ อ่ะ โอ้โห ผีดิบเขียวมาเลย เรียบร้อย เจ้างูปลดลิมิตเต็มแล้ว เรียบร้อย เหลือยี่สิบสองใบ ท่านผู้ชม ขอไฟหน่อยนะครับ ไฟ ธาตุไฟ ธาตุไฟ โอ้โห ธาตุไฟไม่มาเลยอะ อะไรวะเนี่ย อุ้ย แย่แล้ว ยังไงดี เอ้ย ขอรับกุญแจก่อนแล้วกัน นี่ ได้กุญแจส้มมาแล้วหนึ่งดอกนะครับ โอ้ ไปไปไป ปึ๊บ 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 ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อย ไฟ โอเค ไฟ ขอสีทอง โอ้โห สีทองอร่ามเลย เขียวปีมาเลย โอ้โห เอ้า กดผิด อ่า เมาส์ลั่นท่านผู้ชม จะกดออกไปกดโดนธาตุน้ำก็ให้เมาส์ลั่น เหลือสิบเก้าใบ ปึ๊บ ปึ๊บ ขอลุ้นหน่อย สูตรเดิม ปึ๊บ ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว ปึ๊บ จะพุ่งแล้ว โอ้มานี่ ธาตุไฟ เออ รอบนี้ไฟสองรอบเลย สี โอ้โห สีน้ำเงิน สีน้ำเงินมันซ้ำหมดแล้วท่านผู้ชมตอนเนี้ย ปึ๊บ โอ้โห มาเขียวเลย เฮ้ย จะไม่มีดวงได้สปีดไฟจริงๆหรอ ขอหน่อยนะ ไฟ ขอ โอ้สีม่วงมา สีม่วงเป็นตัวอะไร จะเป็นตัวอะไร โอ้โห เจ้าสิงโต Wi-Fi นะครับบท limit สี่แล้วเนาะ โอ้โห โอเค ขออีกนิดนึง อีกนิดนึง ขอไฟนะ ไฟ ธาตุไฟ ไฟ เออ ยังไฟยังมา โอเค โอ้โห เป็นสีเขียว เออ ขอห้าครั้ง เอ้า ขอสักหนึ่งรอบอ่ะ แบบห้าใบสักหนึ่งรอบท่านผู้ชม แล้วลุ้นกันเลย ขอหน่อยเถอะนะ โอ้โห ตามหาแค่ตัวเดียวท่านผู้ชมทีมผมอะขาดแค่สปีดไฟตัวเดียวเท่านั้นเอง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะว่าทีมธาตุไฟของผมตอนนี้มันเหลือแค่สปีดไฟเท่านั้นเองตัวเดียวเองที่ยังไม่ได้ นอกนั้นตัวละครอื่นๆได้มาหมดแล้วไง สีน้ำเงิน โอ้โหธาตุชีวิตสีน้ำเงิน ตัวสุดท้ายธาตุดินเขียว โอ้โห จบแล้ว ธาตุไฟสีเขียว โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้ม่วงเลยท่านผู้ชม ม่วงยังไม่ได้เลยตอนนี้ ไปทีละใบดีกว่า สูตรเดิม สูตรเดิม ปึ๊บ กดเลย ที่เผลอ ปึ๊บ ไฟ ไฟ ไฟไม่มาครับท่านผู้ชม ไฟไม่มา เอาผีดิบแทนแล้วกัน ผีดิบสีน้ำเงินอีกแล้ว โอ้โห เจ้าซินเดอร์จะเต็มอยู่แล้วนะ ปึ๊บ ไอ ปึ๊บ แบบความรวดเร็ว ปึ๊บ เอาให้ ปั๊บ ไฟ เออ มีไฟมาก็ยังดีอะ ชื่นใจ แต่เป็นสีเขียวนี่แบบไม่ลุ้นเลยอะ กดข้ามไม่ไหว อ่า มันจะแคมอะไรขนาดนี้ สีทองสักใบหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ ไฟ เออ ขอไฟแบบออร่าสีทอง โอ้โห มาเป็นสีม่วง ขึ้นไปเป็นสีทอง โอ้โห ขึ้นไม่ได้แล้ว มาเป็นสีม่วงเรียบร้อย <laughs> เจ้า Wi-Fi เต็มแม็กนะครับผู้ชม Wi-Fi เต็มแม็กไปแล้ว โอเค มาอีกหนึ่งใบ ไป ขออีกนิด ขออีกนิด เออ ขอไฟ ขอไฟ ไฟไม่มานะครับ ไปธาตุเวทแล้วกันเนาะ ไฟไม่มา โอ้ เวทสีม่วง เวทสีม่วงเป็นตัวอะไรเนี่ย ปึ๊บเขาให้ อ๋อ อินิกมา ก็โอเค เดี๋ยวเอาไว้ทำทีมได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องการ อินิกมานะ อยากต้องการสปีดไฟมากกว่า มาหาพ่อหน่อยเถอะ สปีดไฟไม่มาเลยรอบนี้ไม่มาเลยท่านผู้ชม แล้วก็จะไปเอาธาตุอะไรดีอะเนี่ย เออเอาธาตุชีวิตแล้วกัน สีเขียวด้วย กดข้ามเลย เหลือตั๋วอีกห้าใบท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไฟไม่มาโอ้โหเอาชีวิตแล้วกัน ชีวิตเขียวมาเลย อีกสี่ตั๋วทองเท่านั้นท่านผู้ชมเราจะต้องใช้เพชรกันแล้วนะครับ อือ ไฟโอ้โหมาแล้วไฟ แต่เป็นไฟแสงสีน้ำเงิน สีน้ำเงินอินิเตอร์ได้ครบแล้ว สามใบเท่านั้นท่านผู้ชม ไป ไปไปไป ขอหน่อยไฟโอ้ไฟไม่มาถ้าชีวิตมาล้วนๆเลย ถ้าชีวิตสีม่วง อึ๊บตัวอะไรโอ้นี่ไงสเตลเอลซูเปอร์ช็อตสเตลเอลนะครับนี่กะจะให้ผมทำทีมสายท่าชีวิตเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เหลืออีกสองใบเท่านั้นท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าไฟไม่มาอีกแล้ว กูแล้วจะเอาท่าอะไรเอาท่าเครื่องจักรก็ได้เอาจักรกลก็ได้สีเขียวมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อึ๊บ ขอไฟ ไฟเออไฟสุดท้าย โอ้โหไฟเขียวอีกแล้วท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมตั๋วเราหมดแล้วนะครับโหสุ่มมาสามสิบเก้าใบไม่ได้ที่ต้องการเลยท่านผู้ชม งั้นเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเนาะจาก summon แบบพรีเมียมไปเป็นแบบ เจ้าอันนี้ดีกว่าเนาะ Mysticat ดีกว่าเนาะไปสุ่มแบบตู้ Mysticat สักหนึ่งรอบแล้วกันไป แบบห้าใบเลย เผื่อสปีดไฟจะมาอยู่ตู้นี้ท่านผู้ชม เผื่อสปีดไฟจะมาอยู่ตู้นี้ปึ๊บแป๊บเขาให้ไม่มาเลย <laughs> ไม่มาเลยดูดิ โอเคแล้วก็เอาผู้พิทักษ์ป่าด้วยแล้วกัน มา นี่มาอัมบุชอัมบุชก็ได้เอาสปีดไฟไม่ออกก็อัมบุชก็ได้ คลิปเลยปึ๊บเรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่มีตัวไหนที่ต้องการมาเลย โอเคแล้วท่านผู้ชมเรายังไงต่อดีเนี่ยตัวพรีเมียมเราได้กุญแจนี้มาแล้วนะครับไม่มาเลยสองตู้นี้ก็ไม่มางั้นเราสุ่มอีกสิบหกใบเราจะได้กุญแจทองท่านผู้ชมงั้นเรากลับพรีเมียมดีกว่านะครับ summon แบบหนึ่งครั้งไปปึ๊บ ปึ๊บ อ่าไฟมาแล้ว ไฟเขียวข้ามเลยท่านผู้ชม โอเคแบบหนึ่งครั้งปึ๊บ กดรัวๆเลย รัวๆเราต้องการความรวดเร็วไปไม่มีท่าที่ต้องการปั๊บสีน้ำเงิน โอเคไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ ขอแบบ ห้าใบแล้วกันขอแบบห้าครั้งแบบรวดเดียวเลยนะท่านผู้ชม ลุ้นเลย ข้ามเลย ปึ๊บโอ้โหไม่มาเลยอ่ะ เอาอีกสักที หมันเขี้ยว เอาอีกสักที แล้วแบบกดข้ามเลยนะ ไม่ลุ้นแล้ว โอ้โห ไม่มาเลย ไปอีกหนึ่งใบ ท่านผู้ชม ไป เราต้องไม่ละความพยายาม ดูซิว่าสพีดไฟจะมาไหมวันนี้ จะมาไหม ปึ๊บ ไม่มา มีโอกาสออกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองเท่านั้น เราจะดูซิว่าเราจะได้ไหมเจ้าสพีดไฟ ปึ๊บ ไฟมาแล้ว โอเค โอ้โห เป็นแสงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยไม่ลุ้นเลยอ่ะ เออ อิเมจิไนท์เพียบเลยตอนนี้ท่านผู้ชม ได้มาเพียบเลย มา ปึ๊บ ธาตุไฟ ไฟไม่มา งั้นไปเป็นผีดิบแล้วกัน โอ้ ผีดิบม่วงนะไม่ลุ้นเลย โอเค ไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ข้ามเลย ปึ๊บเข้าให้นะครับ ไฟไม่มีอีกแล้ว ไปธาตุเวท ธาตุเวทสีน้ำเงินไม่ลุ้นเลย โอเค ไปต่อ ปึ๊บ อื้อ โอ้โห ไฟก็ไม่มาอีกอะ ช้ำใจรอบนี้บอกเลยว่าไตพังแล้วท่านผู้ชม ไตพังแน่นอน เหลืออีกเก้าร้อยสิบปึ๊บ ไฟหน่อย ขอไฟ เออ ขอแสงสีทอง สีทองของอำไพไม่มาแล้วครับ มาเป็นสีน้ำเงินแล้วเนาะ มาเป็นตัวซ้ำเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ มาดู รอบนี้ไฟจะมาไหม ไฟจะมาหรือเปล่า ปึ๊บ ไฟหน่อย โอ้ ไฟไม่มา ไฟไม่มา ผีดิบสีเขียวอีกด้วย เจ้างู เอาละท่านผู้ชม รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ สามพันหกร้อย เพชร แล้วก็ เอ่อ สามสิบเก้า ตั๋วทองแบบพรีเมียมนะครับ สรุปว่ารอบสุดท้ายเนี่ย เป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะ สรุปว่าสปีดไฟไม่มาเลยนะครับ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ขอรับกุญแจทอง กุญแจส้ม เป็นขวัญกำลังใจนิดนึง โอเค ไป รอบสุดท้ายท่านผู้ชม ฮึบ รอบสุดท้ายปล่อยลุ้นไปเลยนะ ปล่อยลุ้นไปเลยรอบสุดท้าย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไฟไม่มาก็เท่ากับว่าสปีดไฟไม่มาแล้วท่านผู้ชมปึ๊บ โอ้แล้วเป็นธาตุผีดิบสีเขียวอีกแล้วด้วยโอเค โอเคครับท่านผู้ชมก็ครบตามกำหนดที่พูดไว้แล้วเนาะ สามพันหกร้อย เพชร แล้วก็ สามสิบเก้า ตั๋วทอง สรุปแล้วสปริตไฟไม่มาเลยนะครับ ตัวธาตุไฟดีๆก็ไม่มา ตัวซ้ำเอมเบอร์ก็ไม่มานะครับ สโมเดอร์แดดก็ไม่ออกเนาะ ไม่มีตัวไหนมาเลยท่านผู้ชม ก็สรุปว่าคลิปนี้ตัวละครที่เราได้มาก็ไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยท่านผู้ชม เป็นอะไรที่เกลือมากๆ ไตพังเลยดูดิ ได้แต่ตัวอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ เออ อยากได้ทีมไฟ แต่ไปได้ทีมอื่นมาซะเยอะเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จากกันไปด้วย น้ำตาซึมนิดๆ ด้วยความเกลือ <laughs> ไม่ได้เลยอ่ะ สีทองไม่ออกมาให้ลุ้นเลยอ่ะ แบบตัวละครไม่ออกมาให้ลุ้นเลยอ่ะท่านผู้ชมเสียใจ บอกเลยว่าเสียใจคลิปนี้นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย